บ้านในตัวเมืองราคา 700,000 บาทมีนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ท่ามะขามซอย 8 เข้าไปนี่เลยนะครับ อาคารพาณิชย์ทั้งหมดเลย เป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้นอยู่ในซอยนี้ด้านขวามือนะครับ นี่ส่วนด้านหน้าถนน เป็นอาคารพาณิชย์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ไป สะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณ1 กิโลครึ่งครับ นี่ก็ไปเส้นนี้ครับนะส่วนด้านขวามือของ ทางเข้าของ อาคารพาณิชย์เนี่ยครับ มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนทางเส้นนี้ครับไปขนส่งกาญจนบุรีที่เขาต่อใบขับขี่กันนะครับเนี่ยห่างจากบ้านหลังนี้นะครับ ประมาณ 3 กิโลครับผมไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าบ้านเขาลักษณะเป็นยังไง เป็นบ้านอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนะครับ ในเนื้อที่ 15 ตารางวาโฉนดครุฑแดงนะครับ นี่เข้าซอยนี้เลย มองไกลๆก็จะเห็น คัสเซิลมอลเนี่ย เป็นห้างเก่าแก่ของกาญจนบุรีนะครับ แต่ว่า เขาปิดไปแล้วนะครับ ปิดการทำการไปแล้วนะครับ ท่านที่สนใจแปลงนี้ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะผมแนะนำให้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เขาจะมีมอเตอร์เวย์ M81 นะ เปิดให้บริการทดลองวิ่งฟรีนะครับ นี่ก็เป็นช่วงโอกาสที่มาจังหวัดกาญจะได้เดินทางกันมาแบบ ไม่ต้องเสียค่าทางด่วนนะครับ ทางด่วน M81 เนี่ยเริ่มจาก เลยจากราชภัฏนครปฐมก็วิ่งมาเรื่อยมาลงกาญจนบุรีเลยนะครับ สะดวกสบายครับ ตอนนี้เส้นทางมากาญจนบุรีเนี่ยง่ายมากนะครับ นี่ปะเดี๋ยวผมพาเดินเข้ามาดู บ้านหลังนี้เลยครับผม นี่ นะครับ บ้านหลังนี้ ทรงเขาก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าที่ผมเดินเข้ามา นู่นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะดูให้ดูอะไรนะครับ ติดกับแปลงนี้เลย ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้ครับ ขาย 700,000 บาท สนใจก็ ลองทักเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ไปครับ เราเข้าไปดูภายในตัวบ้านครับ พอเข้ามาเป็นที่จอดรถนะครับ อยู่หน้าบ้านได้1คัน ประตูเข้าบ้านเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะครับ พอเดินเข้ามาก็ต้อนรับด้วยห้องโถงห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะครับ ซ้ายมือ เป็นห้องน้ำอยู่ใต้บันไดนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะครับทาวน์เฮาส์2ชั้น ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับไปเราดูห้องครัวกันสักนิดนึง นี่ ห้องครัวเขาก็ประมาณนี้ปูกระเบื้องด้วยนะครับ ในห้องครัว ให้ดูนู่น เราเดินออกมาเข้ามาทางนี้ครับ นี่ ห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะครับ ไปเราไปดูชั้นบนกันว่าเป็นยังไงครับผม ชั้นบนเนี่ยครับชั้น2เนี่ย จะมีห้องนอน2ห้องห้องน้ำ1ห้องนะครับห้องน้ำใช้รวมนี่ห้องแรกคือห้องเบดรูมหน้า ด้านหน้าของ อาคารนะครับนี่ ที่ผ้าม่านกั้นเนี่ยครับเป็นประตูเนี่ยเปิดออกไป หน้าเทเลสได้นะครับนู่น เราสามารถไปยืนดูตรงนั้นได้ไปยืนดูด้านนอกได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำใช้รวมนะครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ทางซ้ายมือ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นี่มีกระจก เป็นบานเกล็ดนะครับ นี่ห้องนอนห้องที่2โอเคท่านใดสนใจนะครับก็ลองโทรมาสอบถามผม เพิ่มเติมได้นะครับโอเคผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ